คุชชั่น matte ตัวแม่มาแล้วดูค่ะ ปึ้ง คือสีชัดมากคุณแม่ อุ้ย matte จริงค่ะ ชอบมากเอาเข้า favorite ไปเลย คือค่อนข้างติดติดทนเลยทุกคนค่ะ สีสวยมาก สีสวยเกิน เนื้อดีเกิน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับใครไม่ติดแต่ soundtiss นะคะมากับรายการที่ห่างหายไปนานมากก็คือ ลองให้ดูจ้า ซึ่งวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะมาลองคือสร้างเรื่องมาก เพราะว่า barenbliss ส่งสิ่งนี้มาเธอ คือใหญ่ไปปะ เธอดูหน้า เธอเทียบกับหน้าฉัน คือมันใหญ่ไปไหม มันใหญ่มาก ฉันเลยรู้สึกว่าฉันต้องมาทำลองให้ดูแล้วเพราะว่ามันเยอะมาก เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ทุกคนดูนะคะว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง จริงจะบอกว่าเครื่องสำอางของ barenbliss มันดีมากๆเลยทุกคน ถ้าใครที่ตามจะเห็นว่าเราใช้เยอะมากของแบรนด์เขา เป็นเครื่องสำอางที่พัฒนาโดยช่างแต่งหน้าเกาหลีเลย คือจริงๆนะคะ เราเป็นคนชอบเครื่องสำอางที่ถูกทำขึ้นโดยช่างแต่งหน้าอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไทยเกาหลีหรือฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาค่อนข้างเชี่ยวชาญแล้วก็เข้าใจจริง ๆ ว่าคนที่แต่งหน้าเขาต้องการอะไร บวกกับว่าเขาก็อาจจะเจอผิวที่หลากหลายมา เขาก็จะสามารถพัฒนาสูตรให้มันเข้ากับหลาย ๆ สภาพผิวได้อะไรเงี้ย ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็คือทำเครื่องสำอางมาได้จึ้งสุด ๆ มา มา unbox กันทุกคน เริ่ม คือถ้าเราลุกทุกคนจะงงนิดนึงเพราะว่ากางเกงไม่เข้ากับเสื้อเลย คือ เข้าใจไหมว่าถ่ายครึ่งตัว เพราะฉะนั้นท่อนล่างมันก็จะแปลก ๆ นิดนึง ปึ้ง ปึ้ง โอ้โห คุณแม่ คือเยอะไปปะเอางี้ คือเยอะไปไหมอุ้ยแล้ว packaging น่ารักมากเลยอะลิปอันเนี้ยอุ้ยอันล่างเป็นลิปที่เราไม่เคยลองเลยทุกคน คืออันบนอะเคยลองหมดแล้วนะคะ คือเลิศมีทั้ง cushion นะคะ แล้วก็มี puff cushion ที่ใหญ่มาก แล้วก็มี powder brush นะคะ gloss มี glow tint นะคะ แล้วก็มี matte lipstick ด้วย มาเริ่ม สิ่งแรกนะคะที่ตื่นเต้นมากก็คือ cushion รุ่นใหม่ คือจริงๆเราเคยใช้ cushion รุ่นเก่าของเขาไปอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น barenbliss Bloomatte Perfect Zoom Cover Cushion นะคะ เป็น cushion matte ตัวแม่ เดี๋ยวเรามาทดลองความปกปิดกันก่อนวันนี้เดี๋ยวเราจะออกไปงานข้างนอกด้วยคือกล้าหาญมาก คือโดยปกติอะถ้าสมมติไปงานข้างนอกจะไม่ค่อยกล้าลองอะไรพวกนี้นิดนึง เพราะว่ากลัวถ้าใช้ไม่ถูกแล้วหน้ายมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่นี่ก็คือมีความมั่นใจสุดๆ ลองของใหม่แล้วใช้ออกไปข้างนอกเลย packaging เขาน่ารักมากเลยเธอ อันนี้นะคะเราใช้สี Daisy นะคะ เวลาที่กดออกมาแล้วมันเยอะเกินให้เราเอาไปถูๆกับฝั่งนี้ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมี texture ที่เอาไว้ให้เราเกลี่ยตัว cushion นะคะ ปึ้มอุ้ยทุกคนเนื้อ matte จริงนะ เป็นเนื้อที่ matte เลยแล้วก็สีเข้ากับผิวมาก เป็นเนื้อ cushion ที่เหมาะกับประเทศไทยมาก การปกปิดถือว่าเลิศเลยนะทุกคน ตรงเนี้ยลงไปตรงหน้าแก้มก็เบลอรูขุมขนได้ดีนะคะ เดี๋ยวเราลงตรงคางให้ดูเพราะว่าตรงคางมีรอยสิว ถือว่ากริบเลยนะ พูดเลย งานพงงานผิวคือกริบ คือการปกปิดเขาสามารถเป็น full coverage ได้เลยนะคะ ผิวสวยไร้ที่ติมาก พวกรอยดำรอยแดงที่มีอยู่อะไรก็คือถือว่าจางลงไปเยอะมากๆนะคะอ่ะอันนี้ before after นะคะ เดี๋ยวมาลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เขาบอกว่าติดทนไปเลย สิบหก ชั่วโมง แล้วก็คุมมันดีมาก แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วย อันนี้ขออ่านเลยมันยาวมาก เขาบอกว่าผ่านการทดสอบนะคะ non comedogenic and dermatology test นะคะ ก็คือเหมาะกับคนที่เป็นสิวง่ายอะไรอย่างงี้นะคะ หรือว่าใครที่กลัวว่าจะเป็นสิวอะไรก็จริงๆน่าลองนะ และนี่ก็คืองานผิวที่ได้นะคะ งานผิว matte จริงเธอประทับใจ นานๆทีจะเจอคุชชั่นเกาหลีที่แบบ matte สะใจให้คนไทยอ่ะเข้าใจปะต่อไปนะคะยังไม่หมดเรายังมี blush on นะคะที่อยู่ใน box set ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว barenbliss Moist Mochi Paste Powder Blush นะคะ น่ารักมากมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะคะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าทาได้ทั้งตาแก้มแล้วก็ปากเลยนะคะ อุ้ยเธอดูสีดิ น่ารักมากสวอชให้ดูนะทุกคนจะบอกว่าตัวเนี้ยเนื้อเขาจะเป็นเนื้อครีมนะคะ คือมันจะเป็นเนื้อครีมนุ่มๆ มีความแบบเหมือนโมจิอะแล้วเม็ดสีคือชัดมากดูค่ะ ปึ้ง คือสีชัดมากคุณแม่ อันนี้เบอร์ศูนย์หนึ่ง อันนี้ต่อไปเบอร์ศูนย์สองนะคะ ศูนย์สอง จะมีความชมพูแต่ว่าติด warm tone ขึ้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นสีแบบออก peach peach ศูนย์สาม Sunset Mango ค่ะ อันนี้ก็จะมีความ warm tone เลย อุ้ยเธอสีสวยทุกอันเลยอะใช้สีไหนดีล่ะวันนี้ จะบอกว่าเม็ดสีชัดมากนะคะ แล้วก็พันแกะพอเกลี่ยไปปุ๊บอะเนื้อครีมมันจะมีความเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งลดซึ่งเมื่อกี้เท่าที่ดูแล้วก็คือเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ ไม่ติดเลย ต่อไปลิปนะคะจริงๆจะบอกว่าตัว Peach Make Perfect Lip Tint อันนั้นก็คือแบบชอบมากแบบว่าเอาเข้า favorite ไปเลย คือสีสวยเกินเนื้อดีเกิน แต่ว่าวันนี้เราจะมาในลุค matte นะคะทุกคน เพราะว่าเขาออกลิปมาใหม่ก็เลยอยากลองด้วยนะคะแพ็กเกจลดมาก barenbliss No Gravity Transferproof Matte Lipstick นะคะ มีทั้งหมด หก สีก็คือเป็นลิป matte ทุก mood จ้ะ เดี๋ยวลองสวอชให้ดูก่อนนะคะทุกคน อันนี้สวอชมาเรียบร้อยแล้วก็คือสีสวยมากอะ่ะ เออ เอาไงดีอะวันนี้อยากได้ความนูดนิดนึงจะเลือกเป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะเอา glow tint กับ lip gloss มาผสมด้วย เดี๋ยวเอา ศูนย์สอง กับ ศูนย์เจ็ด มาผสมกันนะคะ แล้วก็แก้มคิดว่าเดี๋ยวจะใช้เป็นสี ศูนย์สาม Sunset Mango นะคะทาแก้มก่อนละกันนะคะทุกคน เริ่มลงไปเลยนะคะ คือเม็ดสีชัดมากทุกคน แตะขึ้นมานิดเดียวเองนะเนี่ย ขออนุญาตกระจายก่อน คือพอลงไปแล้วมันก็จะมีความเปลี่ยนเป็นเนื้อแป้งนะคะ นี่ แล้วก็อันนี้เอามาทาตาได้นะจ๊ะ ใช้แปรงได้เลย มันเปลี่ยนเป็นแป้งนะคะ แต่ว่าก็คือเกลี่ยง่ายมากทุกคน นี่ feel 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 คนคิดอะไรไม่ออกจะแต่งหน้าอะไรก็โถมไปเลยค่ะ สีเดียวจบ นี่ อันนี้คืองานตางานแก้มนะคะ คือครบจบในตลับเดียวเวอร์ แล้วก็เขาบอกว่าติดทนนาน สิบสอง ชั่วโมงไปเลยค่ะ คือเอางี้นะลิปอะค่อนข้างติดติดทนเลยทุกคนค่อนข้างติดทนนะคะ ดูค่ะ คืออันนี้ใช้ทิชชู่เปียกเลยเนี่ย มาทุกคน เดี๋ยวมาลองลิปสติกกัน อย่างที่บอกว่าเราจะใช้เบอร์ ศูนย์สอง ก่อนนะคะ สีสวยมาก ทุกคน นูที่ถูกต้องแล้วสีชัดมากคือกลบสีปากมิดเลย อันนี้เกลี่ยนิดนึงนะคะ มันฟุ้งๆ คือเป็นลิป matte ที่แบบเกลี่ยง่ายมากแล้วก็ไม่หนักปากเลยอะสีสวยไหมอันเนี้ยฉันว่าสีนี้คือเลิศมากใส่ฝอก็ใช้ได้อะเกาหลีก็ใช้ได้ งานปักนุชปักใจ ตัวนี้นะคะบอกว่าใช้เทคโนโลยี transfer proof นะคะ มันก็จะช่วยล็อกสีให้ติดทนแล้วก็กันน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะทาผสมสีศูนย์เจ็ดไปอีกนิดนึง ด้านใน ให้มันอมชมขึ้นนิดนึง นี่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะผสมตัว glow tint นะคะ เบอร์ศูนย์สามลงไป แล้วก็ลงไปตรงบริเวณจงอยปากตรงนี้นิดนึงข้างบน เป็นไง สีปากเลิศปะไม่หยุดค่ะ soundtiss ไม่ทาลิปสติกแค่นี้หรอก ทาได้อีก ต่อไปนะคะ จะใช้เป็นตัวลิปกลอสไปเลยค่ะ เบอร์ศูนย์สี่อันนี้น่ารักมากเธอ มันเป็นวิงวิงข้างในด้วยจ้า ดู นี่ค่ะ เอาให้ห้ง คือเราก็ต้องเริ่มด้วยลิป matte เพื่อความติดทน แล้วก็เพิ่มความฉ่ำด้วยกลอสไปเลยค่ะ ไปเขียนคิ้วแป๊บเดี๋ยวกลับมา
Goodbye. 생각보다 내가 너무 여린가 봐. 이런 게임은 내가 무조건 잡아. 몰라 몰라 사랑이
มาแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรอื่นเลย นอกจากเขียนคิ้วกับเพิ่ม dolly eye นิดเดียวนะคะ จริงๆ สามารถออกจากบ้านได้เลยเนี่ยเห็นปะคือใช้เครื่องสำอางน้อยมาก เธอเลิศเวอร์ อันนี้ไม่ได้ทาแป้งด้วยนะ คือรู้สึกว่าหน้าแบบหน้าไม่ยมเลยอะโคตร ในที่สุดคุชชั่นเกาหลีก็ออกแบบ matte มาให้มันเข้ากับคนไทยสักที วันนี้นะคะ ถ้าใครที่สนใจตัวไหนสามารถไปทดลองใช้กันได้ แล้วก็สามารถตามได้ที่ช่องทางของทางแบรนด์เลยนะคะ เขามีสินค้าเยอะมากคือครบทุกลายจริงๆทุกคนแบบอายไลเนอร์เขาก็ดีมาก ฉันก็ใช้เป็น favorite ของฉันเองอายไลเนอร์ลิปสติกบลัชอายแชโดว์ที่เขียนคิ้วมาคือมีหมดค่ะ คือแบรนด์นี้มีหมดจริงๆ คือเราลองมาแล้วจริงๆนะคะแล้วก็เป็นเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีที่ดีมากๆหนึ่งแบรนด์ที่สำคัญ packaging ก็น่ารักมากแล้วเขาก็ตั้งใจทำแบบสุดๆสำหรับวันนี้นะคะใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ